เราจะมา test WRC015 อุปกรณ์มี รีโมท ขั้วหลอดไฟขั้ว E27 แต่แรกเรามาเช็ครีโมทก่อนว่ามีแบตเตอรี่หรือเปล่า จะมี แสงสีฟ้าอยู่ถ้าสังเกตนะ โอเค ครับจากนั้นเรา ขั้วหลอดนะครับ E27 มาใส่ที่ขั้ว
คุณครูแบบไม่เอาแล้วไม่ได้
เออไอ
E27
เจ้าเนี่ยที่ผม
ครับ ในบอร์ดทดลอง
ก็บอกว่าที่ผมถามว่า ติดต่อคุณอะไรไว้ครับมีใบเสนอราคาหรือเปล่าครับ
จากนั้นหาหลอด LED หรือหลอดไฟขั้ว E27 เหมือนกันนะครับเอามาใส่เพื่อที่จะเทส
บอกไงไม่ถูกกันหรือเปล่า โทรหาว่า
การติดสว่าง
อันรบกวนแฟกให้เลยค่ะเดี๋ยว
ไม่ติดต่อได้ไหมเหรอ
เข้าไปนะครับ จากนั้นเรามาออนไฟที่สวิตช์ก่อนนะครับอันดับแรก
แล้วไงคะ
ครับ ถ้าหลอดไฟติดหรือว่าดับไม่ต้องสนใจนะครับ
ก็ถามว่าอ๋อไม่ถูกกันเหรอ
เรามาลองกดที่รีโมทดูครับ
จะโอนผ่านก็ไม่โอนให้ด้วยนะ
รีโมทอยู่นี่ ถ้ามีการกระพริบตามรีโมทแสดงว่า
เขาไม่โอนเขาไม่ถูกกัน
ขั้วหลอด
ที่นี่ไปธนาคารเหรออ๋อเลิกงานแล้วเหรอ6
ใช้งานได้นะครับ
โมงแล้วเหรอ
นี่ครับ
โอ้6:30เลย
ไปธนาคารอะไรฉันไปพรุ่งนี้
นี่นะครับ นี่นะครับ
วันนี้วันจันทร์เหรอ
อันเสร็จสิ้นครับ
วันนี้วันจันทร์